สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้เรามีรถมาใหม่1คันนะครับ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 63 นะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Shadow 400 ตัวคลาสสิกนะครับ สภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ ให้ดูสภาพรถโดยรวมก่อนนะครับ ก็ให้ความรู้เหมือนเดิมนะครับ Shadow 400 จะมี 2 รุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวคลาสสิกนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัว Slasher นะครับ ก็รูปทรงก็จะแตกต่างกันนะครับ ตัวคลาสสิกก็จะเป็นออกแนวคันใหญ่ๆ บังโคลนยาวๆ มีที่หุ้มโช้คนะครับ ถังใหญ่ๆนะครับ แล้วก็บังโคลนหลังก็ยาวลงมานะครับ ส่วน Slasher จะออกแนวคล้ายๆเป็นพวก custom นะครับ คล้ายๆพวก Sportster นะครับ ก็จะเป็นล้อเล็กๆ บังโคลนสั้นๆนะครับ บังโคลนหลังสั้นๆนะครับ อันนี้เป็นตัวคลาสสิกนะครับ ให้ชมสภาพโดยรวมก่อน ก็เริ่มกันเลยนะครับ คันนี้ยางเต็มหน้าหลังนะครับ ยางหลังนี้เบิกใหม่นะครับ สภาพโครเมียมสวยนะครับ ล้อไม่มีสนิม ซี่ลวดไม่มีสนิม หุ้มโช้คสวยนะครับ กองฝาเครื่องนะครับ สวยไม่มีตำหนินะครับ คันนี้เป็นท่อแต่งตรงรุ่นนะครับ พวกคิ้วพวกโช้คนะครับ สวย ดุมล้อใหม่นะครับ สะอาด ยางหลังดอกเต็มนะครับ เพิ่งเปลี่ยน คิ้วโครเมียมอีกฝั่ง บังโซ่นะครับ ฝาเครื่อง โครเมียมสวยนะครับ ชุดสีสวยนะครับ มีตำหนิรอยนิดๆหน่อยๆ2จุดนะครับ แล้วก็มีลักยิ้มเล็กๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวถังไม่ได้บุบนะครับ เป็นไม่ได้สีไม่ได้แตกนะครับ เป็นลักยิ้มเล็กๆ โลโก้ ชุดสีเงาครับ ก็คันนี้ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องดูครับ คันนี้ไมล์วิ่งมา 60,000 นะครับ 60,800 ตอนนี้นะครับ ระบบไฟอะไรติดครบหมด ไมล์ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่อง ไฟเลี้ยว นะครับ ก็ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นการแจ้งตำหนิผมว่ามีชุดสีนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เยอะนะครับมีรอยตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ ลักยิ้มนะครับแล้วก็ จุดเล็กๆนิดหน่อย ชุดสีมีรอยบ้างนะครับแต่โดยรวมความเงายังสวย ล้อ สวยนะครับหน้าหลังไม่มีสนิมโครเมียมสวย ยางเต็มนะครับ โครเมียมคันนี้เงาทั้งคันนะครับ ใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ สภาพโดยรวมก็ สวยอยู่ ต่อมาเป็นรายละเอียดรถคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Shadow 400 นะครับ เอกสารทะเบียนนะครับ เป็นรถมีทะเบียนภาษี ตอนผมซื้อมาหมด 61 นะครับ ผมทำการต่อให้หมด 64 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปน่าจะหมดตุลา 64 ปีหน้านะครับ แล้วก็ ผมซื้อมาจากเจ้าของโดยตรง คันนี้เล่มชุดโอน บัตรประชาชนเจ้าของมีครบนะครับ ก็ มีอะไรอีกคันนี้สิ่งที่ร้านทำเพิ่มให้ ของเหลวใหม่นะครับ น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มี ไล่พวกคาบูนะครับ เปลี่ยน ตัว ชุดซ่อมบางตัวนะครับ ที่ตอนมาแล้วไม่สมบูรณ์เรียบร้อย ตอนนี้สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็ สวย นะครับ ชุดสีโครเมียมยางโอเค นะครับ เทสขี่แล้วก็สมบูรณ์ครับปกติ คันนี้นะครับ TTW Rider เปิดราคาอยู่ที่ 83,000 บาทนะครับ 83,000 บาท Shadow 400 Classic ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ภาษี 64 เล่มครบ ชุดโอนครบนะครับ 83,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ